สวัสดีครับพี่น้อง มาครับ มาม่าเส้นดำครับ นี่ครับ หางปลาหมึก กินนำกันครับ มาม่าเส้นดำ กินปลาหมึกก่อนครับพี่น้อง พริก อร่อย ปลาหมึกครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด พริก สุดยอด อร่อย พ้อกันหน้าคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ